เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะผัชชาก็อยู่ที่บูธของ Toyota Motor นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าภายในงานของเรานะคะ เราเปิดตัวนะคะรถรุ่นใหม่ที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือ All New Toyota Camry นั่นเองค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ ที่ผัชชายืนอยู่นะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็ในรุ่นของ Smart นั่นเอง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านข้างตรงนี้รุ่นต่อไปเลยนะคะ นี้มาดูนะคะในรุ่นของ เอช อี วี Premium นั่นเองนะคะคันนี้เลยนะคะ กับราคา หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราไปจบกันที่ตัวท็อปกันดีกว่านะคะสำหรับตัวท็อปคันนี้เลยนะคะ ตัวท็อปในรุ่นนี้นะคะกับ เอช อี วี นะคะ Premium Luxury นั่นเองค่ะเขาในราคานี้เลยค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ สองจุดห้า ลิตรนะคะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ได้ไฮบริดไปด้วยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยบอกเลยนะว่าถูกใจมากๆ นอกจากจะมี All New Toyota Camry แล้วนะคะ ยังมีรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจมีรุ่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามประชาไปเลยค่ะและนี่ก็คือไฮไลท์ของ Toyota ในปีนี้นะคะ กับ Toyota Corolla จี อาร์ คันนี้นั่นเองค่ะ สีแดงสดแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ หูสุดยอดมากๆ ใครที่อยากจะได้คันนี้นะคะ คุณต้องจองผ่านเว็บไซต์เท่านั้น และสำหรับคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ลิตร แต่เชื่อไหมทุกท่านว่าสำหรับคันนี้นะคะ เขามีนะคะแรงม้าอยู่ที่ สามร้อย แรงม้าเลยนะคะ แล้วก็แรงบิดนะคะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร เรียกได้ว่าคันนี้แรงสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าราคาคันนี้เนี่ยอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับในคันนี้เนี่ยเขาเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยราคาเขาจะแรงนิดนึง แต่ว่าเขาจะมีราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนั่นเองนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะจองสามารถจองผ่านเว็บไซต์เท่านั้น เพราะว่ามีจำนวนจำกัดค่ะ ใครที่มาภายในงานนะคะ ก็ต้องไม่พลาดนะคะ ที่จะมาชมคันนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไฮไลท์พระเอกของงานเลยค่ะ